ฟกัสนะคะหนูของน้องเพลงเกี่ยวกับน้องเพลงมันมีดราม่าเกี่ยวกับ ที่เอาไปลงแล้วแบบว่ามัน มีคนมาด่าน้องอะไรอย่างเงี้ยแพรก็เลยมองว่า มันน่าจะจบอ่ะมันไม่น่าจะเอา อย่างที่แพรโพสต์บอกว่าที่จริงเรื่องราวที่จะทำ story หรืออะไรมันมีเยอะแยะมากมายโดยที่จะไม่ต้องเอาเรื่องราว ในอดีตที่มันกระทบ กับใครกับในตัวน้องอย่างเงี้ยไปเพื่อที่จะให้คน ต้องมาด่ามาว่าน้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ในมุมของเขาอาจจะมองว่าฉันไม่ได้พูดถึงใครนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าในสิ่งที่แสดงออกมามันสื่อถึงใคร แล้วคนก็ด่าใครอะไรอย่างเงี้ย ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าวง เหมือนเป็นแม่ของน้องคนหนึ่งอย่างเงี้ยแพร มองว่ามันไม่ถูกต้องเราก็เลยโพสต์ออกมา ปกป้อง ในมุมของเราบ้างแค่นั้นที่จริงอยากจบค่ะ ไม่อยากโพสต์ ไม่ต้องโพสต์ดีกว่ามาเจอกันเลย มาคุยกันดีกว่าให้มันจบดีกว่า มาคุยกันเลย
เขาไม่ได้ติดต่อมาเลยเหรอแม่ตั้งแต่แบบโพสต์กันไปมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ติดต่อ
คืออย่างเมื่อคืนแม่แพนก็เหมือนพิมพ์ขาดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
คือมาสุดแล้วจริงๆใช่ไหมแม่
ชาวเน็ตไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเมื่อคืน
ไม่ก็โพสต์แค่นั้นแหละก็ประมาณว่า ก็เราก็สงสารเด็ก เป็นคนที่ไม่รู้อ่ะใครมาด่าเราไม่เหมือนเราไม่ค่อยเจ็บเท่ามาด่าคนใน
เขาอาจจะ
ใกล้ชิดเราอะไรเงี้ย
แข็งแกร่ง
ใช่เราไปเจอ อะไรที่แพรก็ไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วแหละแต่มันก็มีแบบคนส่งนั่นส่งนี่มาให้ดูใช่ไหมแพรก็มองว่าอุ้ยสงสารเด็กมันเนาะ เด็กอ่ะมันไม่อะไรหรอก เราอย่าไปอะไรกับเขาเลยผ่านแล้วก็ผ่านไปอย่างเงี้ย ในส่วนเรื่องมันก็ควรจบได้แล้วตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
แล้วแม่ได้ดูที่เขาโพสต์ไหมที่เขาบอกว่า1 นาที 10 status
ไม่เห็นค่ะหนูไม่ ได้สนใจว่าเมื่อวานก็ทำงานแพรก็ทำงานใช่ไหมแต่ก็มีคนบอกอยู่ แต่ก็มองว่า มันก็ไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสนะคะหนูอยากเดินหน้าแพรอยากเดินหน้าอยากทำงาน อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ได้อยากต้อง ย้อนกลับไปอดีตเดิมๆที่ผ่านมาเราเอาความผิดพลาด ในเรื่องของอดีตมาแก้ไขปัจจุบันให้มันดีแล้วทำมาหากิน เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงองค์กรดีกว่ามันเสียเวลา มันเสียเวลาเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องโพสหรอกมาเจอกันเลยแล้วมาคุยกันดีกว่าว่าจะเอายังไงให้มันจบๆไป
การที่ตอนนี้เหมือนแบบ เราทำอะไรดูมีความสุขเหมือนแม่ก็โดนแฟนคลับฝั่งนู้นด่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันยังไง
อะไรนะคะ
เหมือนเราแบบมีความสุขดูมีความสุขแล้วแฟนคลับฝั่งนู้นก็แบบจ้องจะจับผิดเราตลอดเลย
มันก็ไม่รู้นะอันนั้นมันก็เป็นปัญหาของเขาอะ แต่ถ้าแพลวเชื่อนะว่าถ้าแพลวเจอดราม่าหนักๆถ้าแพลวล้มไปเลย ไม่ได้ผุดได้เกิดเลยอย่างเงี้ยแพลวคิดว่าเขาน่าจะเลิกด่านะ แต่คือ เขาน่าจะเลิกด่านะ เขาน่าจะไม่สนใจ แต่เหมือนแบบเหยียบยังไงมึงก็ยังโผล่หัวขึ้นมาอีกแล้วมึง ก็หยาบขึ้นมึงแต่อีแพ้วพ้าวนี่จังสิแหม่หรือมันใส่เขาบอกเรื่องไหนอันนี้คือความคิดนะ หรือว่าแบบ มึงก็ไม่ล้มสักทีมึงไม่ตายสักทีอ่ะมึงก็ยังมีงานมึงก็ยังปังอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็คงแบบหมั่นไส้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้นะ แพรก็มองว่าเราก็ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้เขา
แต่เหมือนที่ผ่านมา
หรือว่าเขาได้ยอดวิวหรือเปล่า
แต่ที่ผ่านมาเราเงียบมาตลอดเลย
ใช่ แพรบอกเลยนะว่าทุกวันเนี้ย แพรก็อยากปกป้องตัวเองในส่วนของเราบ้าง อันไหนที่เราผิดพลาดเราแก้ไข แต่ถ้ามันจะไม่จบ แพรมองว่ามันควรจบ ทำมาหากิน อะไรนักหนาดารากระแสมาแป๊บเดียวหายแล้วแต่แพรวพราวเนี่ยปีที่จะเข้าปีที่2แล้วยังไม่หาย
มันเพิ่งครบรอบ1 ปีไปเองแม่
ใช่ใช่
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบอย่างดาราบางคนบางคู่เขาก็ move on แบบต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช
อันนี้มั่นทำไมแบบมัน
เหมือนมุกเอาเป็นวงกลมไหมแม่
คาราคาซังอะไรเงี้ย
ไม่เมื่อนั้นในเรื่องของเขาไม่นั่นแหละก็คือผ่านไปก็คืออยากให้มันจบแค่นั้นแหละในสิ่งที่แพรพูดก็คือ อยากให้มันจบเนาะ อยากให้มันจบไม่ต้องทำเพื่อแพรหรอก อะไรก็ตามคนที่บอกว่ารักเด็กรักเด็กอ่ะ ถ้ารักเด็กจริงก็ขอให้มันจบดีกว่า
เขาก็บอกว่า
เพราะเราก็คือแม่ของเด็ก ถึงจะไม่รักเราไม่เห็นแก่เราก็ไม่เป็นไรขอให้เห็นแก่เด็กเถอะให้มันจบไปอย่างเงี้ย
อย่างเมื่อวานฝั่งนั้นก็บอกว่าเราเอาแม่มาเป็นเกาะสักพักก็เอาลูกมาเป็นเกาะเรารู้สึกไงบ้างกับโพสต์นั้น
เฉยๆนะฉันก็มีแม่ที่ฉันกล่าวพูดถึงได้ มันทุกคนมันมีเหตุและผลแหละค่ะ ลูกก็คือลูกเราที่เราเลี้ยงมาเราจะโพสถึงแม่หรือโพสถึงลูก มันก็เป็นสิทธิ์ในพื้นที่เรา เพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่คนจะคิดคนจะมองว่าจะมองยังไง คือตอนนี้ happy มีความสุขโอเคแค่ว่าอยากจบเรื่องนี้อยากทำมาหากินไม่อยากมาไร้สาระ
แล้วเมื่อวานแบบอย่างน้องเพลงเองแบบแม่แพรวได้บอกอะไรน้องไหมแบบกับดราม่าที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
น้องเพลงแพรจะบอกตลอดว่า ไม่ต้องอะไรหรอกลูกทำงานไปเถอะสู้ๆนะไม่ต้องคิดอะไร ถ้าเรามั่นใจว่าเราอยู่นะตรงนี้เราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเราทำงานเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อแม่ไม่เดือดร้อนใครแค่นั้นจบ อ่ะ
แม่แล้วมันมีปัญหาแบบเนี้ยแล้วเราจะคุยเรื่องลูกกันได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องอะไร เรื่องลูกก็ปกติก็งงเหมือนกัน ก็คือส่วนมากก็จะทักหา ป้าหาพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่กับแพรก็คือไม่ คือสถานะมันไม่ได้เป็น คนในครอบครัวแล้วเขาก็คือคนอื่นแล้วแพรก็คือคนอื่นสำหรับเขาเขาก็คือคนอื่นสำหรับแพรแต่สถานะที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็คือแม่ของลูกพ่อของลูก แค่นั้น มันเขาก็เหมือนน้องในวงการคนหนึ่งณตอนนั้นคือเราอยู่ด้วยกันเราเป็นคนครอบครัวใช่ไหมแต่ณจุดเนี้ย เขาก็คือน้องในวงการคนหนึ่ง ค่ะ
เอาจริงๆแม่เสียใจไหมแบบว่ามันเกิดเรื่องราวแบบนี้อะทั้งที่แบบเราตั้งใจให้มันเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะตอนนี้ไม่เสียใจแล้วรู้สึกโล่งมากกว่า
ความรู้สึกมันเฉยๆไปแล้วหรือว่ายังไง
มันผ่านมาแล้วมันรู้สึกโล่งมากกว่านะตอนนี้เรา happy กับปัจจุบันเราเลยรู้สึก โล่งใจ โล่งใจมากกว่าใช่
แล้วแม่คิดว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมคะ
เตรียมใจอะไรไว้เตรียมใจอะไรไว้
เออ อะไรก็มาเถอะค่ะมาเถอะเออมันไม่ได้อะไรแล้วตอนเนี้ย เราโฟกัสที่งานเราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนแล้วเราไม่ทำสร้างความลำบากให้ใครก็แค่นั้นแหละจบทำงาน
อยากจะฝากบอกอะไรเขาไหมคะแม่
ไม่ค่ะไม่มีอะไรก็คือ แค่บอกว่าจบเถอะปีหนึ่งแล้วแยกย้าย เออแยกย้ายไม่ต้องไป อะไรกันไปกันมาคือคุยกันให้มันจบจบเถอะอ่าใช่
ถ้าอยากรู้ข้องใจอะไรก็คือมาเจอมาถามได้
ใช่มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อยากให้ต่างคนต่างอยู่เลยตอนนี้ อยากให้ต่างคนต่างอยู่เลย
ใช่ค่ะต่างคนต่างอยู่ดีกว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่าอ่า
อย่างแม่เอาอย่างดราม่าพี่ดิวยังไงอะแม่ความรู้สึกดราม่าพี่ดิว
ใครนะ พี่ดิว มัน
คิวพีรพัฒน์
ไม่พูดถึงดีกว่า ไม่พูดถึงไม่พูดถึงปล่อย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 ไป
จบแล้วใช่ไหม
เอาสั้นๆแพรไม่ได้คิดอะไร
เขาก็ขอโทษแล้วเนาะ
ก็มีผู้จัดการทักมาขอโทษเดี๋ยวค่ะผู้จัดการขอโทษแพรไม่ได้คิดอะไร มันไม่แพรไม่อยากมีประเด็นกับใครอ่ะเออมันอาจจะเป็นเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรหรอกเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็ให้มันผ่านไปผู้จัดการเขาก็ทักมาขอโทษแล้วอาจจะอะไรที่มันไม่ดีก็ให้มันผ่านไปอะไรเงี้ย ใช่
ก็อย่างที่บอกว่าแม่ทำอะไรก็เป็นประเด็นหมด เหนื่อยไหม
นั่ง นั่งเฉยๆก็เป็นประเด็น
แม่ไปมาสเตอร์พีซจะเป็นประเด็นเลย
แมนแมนแมนเออเออนั่นแหละตามนั้นแหละ
รีแพร์อะไรแม่
แม่เห็นว่าจมูกใหม่ปังมาก
<laughs> ใช่
รับทรัพย์หรอ
ก็มันเริ่มจะแบบรัดมันรัดแกนแล้วมันจะเข้าอาจ6 เดือนแล้ว ก็โอเคแล้ว
ยังไงบ้างจมูกใหม่งานเข้าเยอะไหม
ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับจมูกไหมนะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่หลังจากที่ทำมามันก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะ มันก็โอเคมันก็ปังทั้งงานทั้งในประเทศและต่างประเทศอะไรเงี้ยงานบงงานรับเชิญอะไรเงี้ยขายของอะไรเงี้ย ก็ปัง ก็ดีค่ะ happy มันไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาเลยนะตอนเนี้ยใช่แต่แค่แบบนี้แหละถ้าเรื่องนี้จบก็คือชีวิตก็คงจะ happy มากกว่านี้
แล้วคิดว่ามันจะจบไหมแม่
มันแบบ นั่นแหละมันก็ขึ้นอยู่กับเขาแหละน่าจะมันก็ต้องจบแหละเออโตๆกันแล้วใช่ค่ะ
พี่น้อง มันขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้เดียวอยู่บ่สิจบบ่จบ อันสาวบึงกาฬเบิ่งอยู่นี่มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้เดียวเดะ อันเว้าลงท้ายว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเขานั่นแหละจะจบไม่จบนี่ มันก็ไม่ดีเท่าไรนะพูดแบบนี้ ก็สิบอกว่าบ่ได้ว่าให้อีกล่ะเนาะ ฟังมานี่ ไม่ได้แซะ ก็สิว่าจั่งซี้เดะเนาะ แต่ว่าเหยียบเท่าไหร่ก็ไม่จม เขาก็เลยหมั่นไส้ติ <laughs> เฮ้ย เนาะ เอ้า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผิดก็ได้ซั้นนะ <laughs> อยากหัวบ่พี่น้อง อยากหัวบ่